ครับอย่าไปแออัดกันข้างหลังนะครับ เอามานะครับนั่งยองๆไว้ครับหัวหน้าห้องยืนไว้นะครับถ้าไม่เจอหัวหน้าห้องเอาตัวแทนนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ มอท มอท มอทเดี๋ยวเราดูนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะมีอีกเกมหนึ่งนะครับเราจะต้องหาผู้แพ้และผู้ชนะกันนะครับถ้าผมพูดว่าทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทุกคนพูดตามผมนะครับทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ทางขวาทางขวาทางขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อ่าเอาแค่นี้ก่อนแต่มันจะมีท่านะครับอาจารย์ภูมิผมรบกวนเป็นพรีเซนเตอร์สุดหล่อนะครับ อันนี้เราออเดอร์มาจากเบลเยียมนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวดูนะครับทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายน่ารักไหมครับ น่ารักน่ารักจังเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทางขวาทางขวาทางขวาข้างหน้าไหมครับข้างหน้ากระโดดข้างหน้า คุณจะโชว์เป้าอะไรเนี่ย รู้ว่ายิ่งใหญ่ครับ เอาใหม่ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทางขวาทางขวาทางขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โอเคครับอ่ามอท มอท ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นนะครับต่อไปผมจะให้ทุกคนนะครับหันไปตามทิศทางที่ทุกคนต้องการ นะครับมอท มอท มอท หันหน้าครับหันไปเลยครับอยากหันไปทางไหนหันไปเลยครับ หันหน้าหันหน้าไปทางไหนก็ได้ครับ โอเคนะครับเราจะทำพร้อมกับที่ผมพูดช่วยกันพูดพร้อมผมนะครับอ้าวทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ทางขวาทางขวาทางขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใครขวางหน้าก็เป่ายิงฉุบเป่าเลยครับเดี๋ยวใครเป่าเลยครับ ใครแพ้ใครแพ้ให้ไปต่อคนที่ชนะนะครับใครแพ้ให้ไปต่อหลังคนชนะนะครับเร็วครับมอท มอท ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทางขวาทางขวาทางขวาข้างหน้า ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใครขวางหน้าก็เป่ายิงฉุบ คนที่เป่าคือหัวหน้าแถวอย่างเดียวแล้วนะครับอ้าวแพ้ยกลูกน้องไปให้หมดเลยนะครับ มอท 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 ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายทางขวาทางขวาทางขวาข้างหน้า ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าใครขวางหน้าก็เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบยิงฉุบอ่าแพ้ไปเลยครับเร็ว
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยครับหัวแถวไม่มีคู่มา อ่า อ่าขอขอขอตรงนี้หน่อยครับขอตรงนี้หน่อยนะครับเพื่อนเดินอ่ากลับมาเลยหัวแถวหน้ามา คู่ซะนะครับ
มาเลย ยังมันหดหายมันตกหล่นระหว่างทางมันตก
ไม่มีใครอยากต่ออ่ะ
ลองเตะไม้ครับลองเตะไม้นะครับ พร้อมแล้วเต็มตัวครับ ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถ้าใครขวางหน้าเราจะเป่ายิง อ่า อ่าชนะแล้ววันนี้นี่นี่เอาหานี่
เจ๋งอ่ะ
ครับ
ชนะแล้วมาหาคู่ค่ะ เริ่มลุกกัน พร้อมไหมคะด้านหลังพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมยังครับ
โอ้ยาวมากคราวนี้
ตอนนี้ในหัวแถวยกมือครับหัวแถวครับที่เป็นหัวแถวรอเป่ายิงฉุบมี หนึ่งสอง สามมีคู่ไหม ทางด้านขวามือมีคู่ไหม ด้านหลังด้านหลังไม่มีอ้าวหันหัวครับหันหัวไปหาด้านด้านด้านนู้นครับประตูออกนะครับประตูออกทางด้านขวามือผมเนี่ยครับ
ค่ะ
อ้าวผมไปเจอกันแล้วเจอกันหรือยัง อ่าเจอกันแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถ้าใครขวางหน้าเราจะเป่ายิงฉุบ อ้าวแพ้แล้วไปต่อครับแพ้แล้วไปต่อครับ อ้าว
เราแพ้เหรอเนี่ย
ครับชนะมานี่นี่ทางนี้ทางนี้นะครับทางนี้นะครับ ทางนี้ครับชนะไม่แพ้ ใครชนะชนะที่ไหนมานี่ครับชนะมานี่เนาะเจอได้เจอคู่ยัง มานี่ไหนหัวแถวอยู่ไหน หัวแถวไปแล้ว อ่า ข้างหลังใครชนะครับยกมือยกมือชนะยกมือไว้
ยกมือค่ะ
เจอกันยังใครยังไม่เจอคู่ เจอคู่แล้วใช่ไหมครับ อ่าหางยาวครับหางเขายาวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทางด้านนี้ทางด้านนี้ออกออกมาทางนี้เลยค่ะหัวออกมาทางนี้เลยค่ะ
อ่า
มีหัวทางไหนยังว่างอยู่อีกคะ
มีไหม นะครับอันนี้เดี๋ยวรอชิงนะรอชิง
เดี๋ยวรอชิงเลยค่ะ
ครับอ้าวเต็มตัว ทีนี้นะครับนะเราจะทำพร้อมๆกันนะครับเราทำพร้อมๆกันนะครับแถวใครแถวท่านนะแถวใครแถวท่าน พร้อมยังครับ ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถ้าใครขวางหน้าเราจะเป่ายิง
ฉุบ อ้าวแถวไหนแพ้คะแพ้ขอแถวขึ้นมาเลยค่ะ
ไหนแพ้ครับเอาชนะมาชนะมาอ่า
อ้าวชนะขึ้นมาข้างหน้าค่ะ
ใครอยู่นี่
อ้าวแพ้ค่อยๆลงมา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถ้าใครขวางหน้าเราก็เป่ายิง
ทุก อ้าว
อ้าวมาคู่สุดท้ายแล้วครับอ่า
ต่อแถวเพื่อนเลยค่ะต่อแถวเพื่อนเลย ของเราไอ้นั่นเราม้วนหางกลับเลยค่ะต่อแถวเพื่อนด้านหลังค่ะ
แถวมานี้ครับผู้ติดครับ พวกนี้หายอยู่นี่หาย
อ้าวหางอยู่นี่ค่ะ หางแถวนี้เขาเยอะนะคะ ม้วนกันยาวค่ะ
นะครับหากินกันให้มันไปเลยฮะกินหัวกินหางแล้วฮะ เอาพอ ก่อนนะแน่นแล้วถือก่อนนะครับหัวกับหัวเจอกันครับอ่า
เป็นคู่ชิงแล้วนะคะ เดี๋ยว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 นะคะ
หัวจากสาขาไหนครับเนี่ย เอาหัวในแนวจากสาขาไหนครับ
สาธารณสุขค่ะสาธารณสุขนะคะ
สาธารณสุข
ทีนี้เราอยากเห็นการแข่งขันแบบชัดเจนของคนที่ไม่ใช่หัวนั่งกับพื้นค่ะ นั่งลงไปกับพื้นค่ะ เพื่อให้การแข่งขันนั้นชัดเจนนะคะ แต่ยังคงทำท่าได้เหมือนเดิมค่ะ
พร้อมยังครับ
พร้อมไหมคะ
เตรียมตัว ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าถ้าใครขวางหน้าเดี๋ยวก่อน